สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการติวประวัติศาสตร์ในระดับชั้นม.ปลาย ตอนนี้ถึง EP ที่ 5 ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่ใช้ในการศึกษายุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่ใช้ในการศึกษายุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เรามาดูช้อยกันค่ะ ช้อยที่ 1 นะคะ โครงกระดูกมนุษย์ สไตล์ไฮม์ ช้อยที่ 2 ภาพเขียนสีในถ้ำอัลตามิรา ข้อ 3 นะคะ บันทึกประวัติของอักบา ส่วนข้อ 4 เมืองโบราณโมเฮนโจดาโร และข้อสุดท้ายข้อ 5 ค่ะ เครื่องปั้นดินเผาวัฒนธรรมหยางเชา เขาถามว่าข้อใดนะคะที่ไม่ใช่หลักฐานที่ใช้ในการศึกษายุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์คำว่ายุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์คือสมัยที่ยังไม่มีตัวอักษรใช้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะคำตอบคือบันทึกประวัติของอักบานั่นเองค่ะ คำว่าบันทึกนะคะก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าเริ่มมีตัวอักษรใช้กันแล้วนะคะ ส่วนอักบาคือใคร อักบานะคะนักเรียนเห็นภาพที่ครูนำมาให้ที่วิดีโอนี้นะคะ เขาเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์โมกุลนะคะ แถวเอเชียใต้ เขาเป็นคนที่นับถือศาสนามุสลิมค่ะ แต่เขานั้นนะคะเป็นคนที่ให้อิสรภาพเสรีภาพในการนับถือศาสนาของประชาชน เพราะฉะนั้นจึงนะคะเป็นมหาจักรพรรดินะคะที่อยู่ในจิตใจของชาวอินเดียแล้วก็ชาวเอเชียใต้ตลอดมาเลยค่ะ มาดูคำอธิบายของช้อยต่างๆกันบ้างนะคะ เรื่องโครงกระดูกมนุษย์สไตล์ไฮม์ซึ่งนะคะเป็นโครงกระดูกที่มีอายุยาวนานมากค่ะกว่า 350,000 ปี อันนี้ค้นพบที่เยอรมันนะคะ และช้อยต่อไปค่ะ ภาพเขียนสีที่ถ้ำอัลตามิรา อันนี้อยู่ที่ประเทศสเปนนะคะ บอกถึงวัฒนธรรมในยุคนั้นได้ดีที่สุดเลย มีภาพการชนวัวนะคะ แล้วก็มีภาพต่างๆมากมายนะคะ เกี่ยวกับการดำรงชีวิต ภาพนี้ก็มีอายุยาวนานกว่า 16,000 ถึง 14,000 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ เราจะเห็นได้ว่า 2 อันนี้นะคะ ก็เป็นยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งยังไม่มีตัวอักษรใช้ค่ะ อีกช้อยหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องเมืองโบราณโมเฮนโจดาโร อันนี้ก็อยู่ในอินเดียโบราณค่ะ เป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุในยุคสำริดเมื่อราว 3,300 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะ อีกช้อยหนึ่งค่ะ ที่ครูจะอธิบายให้ฟังก็คือ เครื่องปั้นดินเผาวัฒนธรรมหยางเชา อันนี้ก็เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะ ค้นพบในบริเวณประเทศจีนนะคะ ที่เรียกกันว่าที่ราบสูงดินเหลือง อันนี้ประมาณ 5,000 ปี ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็มีความสมบูรณ์มากเลยค่ะ ในการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่ 2 ค่ะ มหากาพย์กิลกาเมสนะคะ เป็นวรรณกรรมของชนเผ่าใด ในอารยธรรมโลกยุคโบราณ choice นะคะ ข้อ 1 ซูเมเรียน ข้อ 2 อมอไรส์ข้อ 3 เปอร์เซีย ข้อ 4 ค่ะ อัสซีเรียน และข้อ 5 โรมัน ครูเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคุ้นๆนะคะ เรื่องมหากาพย์กิลกาเมส มีใครจำได้บ้างเอ่ย เรามาดูเฉลยกันค่ะ เฉลยก็คือนะคะ เป็นมหากาพย์ของชาวซูเมเรียนเขียนขึ้นมานั่นเอง จารึกของมหากาพย์กิลกาเมสนะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าเป็นภาพแผ่นดินเหนียวเนาะที่จารึกนะคะด้วยอักษรลิ่มของชาวซูเมเรียน ตั้งแต่ยุคสมัยของบาบิโลเนียเก่าค่ะ ราว 2,000 ปีถึง 1,500 ปีก่อนคริสตกาล อันนี้นะคะเขาเขียนเรื่องตำนานน้ำท่วมโลกที่เก่าแก่ที่สุดเลยค่ะ ของชาวเมโสโปเตเมียในยุคโบราณ ตำนานนี้นะคะก็ยังเป็นความเชื่อที่สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันในคริสตศาสนานั่นเองค่ะ ยาวมาถึงข้อ 3 ค่ะ ข้อใดเป็นมรดกที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมกรีก กรีกอีกแล้วนะคะ หลายฉบับนะ หลาย EP นะคะที่เราคุยกันเรื่องวัฒนธรรมกรีกค่ะ มาดู choice ค่ะ ในวัฒนธรรมกรีก ก่อให้เกิดภาษาสเปนหรือเปล่านะคะ หรือว่า choice ที่ 2 ค่ะ เกิดมหากาพย์อีเลียด หรือ choice ที่ 3 เกิดปฏิทินจูเลียน หรือ choice ที่ 4 ค่ะ กฎหมาย 12 โต๊ะ เกิดในช่วงของกรีกหรือเปล่า และ choice ที่ 5 นะคะ งานเขียนเรื่องบันทึกสงครามกอ หลายข้ออาจจะคุ้นเนาะ แต่หลายข้ออาจจะไม่คุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ว่าข้อใดเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของกรีกคำตอบก็คือ มหากาพย์อีเลียดนั่นเองค่ะ หลายคนนะคะคงเคยได้ยินชื่อ Iliad and Odyssey ใช่ไหมนะคะ อันนี้เป็นมหากาพย์เรื่องยาวและเรื่องสำคัญของกรีกโบราณเลยค่ะ โดยเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยนะคะจะพูดถึงเรื่องการต่อสู้กันระหว่างชาวเมืองกรีกกับชาวเมืองทรอยนะคะ หรือว่าสงครามม้าไม้เนาะนะคะ เคยเอามาทำเป็นหนังด้วย โดยนะคะการต่อสู้ครั้งนี้มีการแทรกแซงจากเทพเจ้าที่สนับสนุนทั้งสองฝ่ายที่มีความเห็นต่างกัน เช่น เทพเจ้าซูสนะคะ เทพเจ้าอพอลโล แล้วก็เทพเจ้าโพไซดอนเป็นต้นนะคะ นี่คือเรื่องวรรณกรรมชิ้นสำคัญ ซึ่งเป็นมหากาพย์โบราณของชาวกรีกนั่นเอง ส่วน choice อื่นๆก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เรามาดูกันค่ะว่าภาษาสเปนเนี่ยมีความเป็นมายังไงนะคะ ปฏิทินจูเลียนเป็นยังไง กฎหมาย 12 โต๊ะ แล้วก็สงครามของกอเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำอธิบายกันต่อเลยค่ะ ภาษาสเปนนะคะมีต้นกำเนิดมาจากภาษาละติน แล้วก็พัฒนามาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 3 หลังจากที่จักรวรรดิโรมันล่มสลายเห็นไหมคะ ไม่ใช่เรื่องของกรีกนะ แต่เป็นเรื่องของโรมัน เป็นภาษาที่น่าสนใจมากเลย มีผู้พูดนะคะใช้เป็นภาษาแม่มากที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากภาษาจีนกลางเลยทีเดียวค่ะ ดูอีกช้อยหนึ่งค่ะ เรื่องปฏิทินจูเลียนนะคะ อันนี้ก็เป็นปฏิทินของโรมันเหมือนกัน เป็นปฏิทินที่สร้างขึ้นในสมัยของจักรพรรดิจูเลียสซีซ่าแห่งโรมันนะ เมื่อ 46 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของปฏิทินสากลในปัจจุบันเลย มาถึงอีกช้อยหนึ่งเลยค่ะ เรื่องกฎหมาย 12 โต๊ะ นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของกรีกนะ แต่เป็นเรื่องของยุคโรมันเช่นเดียวกัน เป็นเรื่องราวของโรมันเมื่อ 450 ปีก่อนคริสต์ศักราช เขาได้บันทึกกฎหมายไว้บนแผ่นทองเหลือง 12 แผ่น แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในที่สาธารณะใจกลางเมืองเลยค่ะ ส่วนอีกช้อยหนึ่งค่ะ เรื่องงานเขียนบันทึกเรื่องสงครามกอล สงครามกอลเนี่ยนะเป็นสงครามครั้งยิ่งใหญ่ของจูเลียสซีซ่าแห่งโรมันเลยค่ะ ซึ่งรบชนะเผ่ากอ ซึ่งก็อยู่แถวแถวประเทศฝรั่งเศส ประเทศเบลเยียมในปัจจุบันนะ ชัยชนะของจูเลียสซีซ่าในครั้งนี้นะคะ ส่งผลให้โรมันนี่กลายเป็นสาธารณรัฐนะคะ เมื่อประมาณ 52 ปีก่อนคริสต์ศักราช ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของโรมันเนาะ ส่วน choice ของเราก็คือ เรื่องของกรีก นั่นก็คือมหากาพย์อีเลียดนั่นเองค่ะ ติวสังคมศึกษาสั้นๆ ที่ช่อง HI-SO High Social Studies สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ